การอ่านหนังสืออาจเป็นเรื่องธรรมดาของเรา แต่ถ้าวันหนึ่งเราเกิดมองไม่เห็น ถึงแม้ปัจจุบันจะมีวิธีมากมายที่ช่วยให้คนตาบอดได้เข้าถึงหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นหนังสืออักษรเบรลล์ ซีดีหนังสือเสียง แต่สิ่งเหล่านี้ก็ยังมีข้อจำกัดต่างๆ ทั้งค่าใช้จ่ายจำนวนมากที่ต้องใช้ในการทำหนังสืออักษรเบรลล์ คนตาบอดจะต้องไปที่สมาคมเพื่อรับซีดีหนังสือเสียงมาฟัง เราจึงได้คิดเครื่องเล่นหนังสือเสียง Library for the Blind ขึ้นมาเพื่อให้คนตาบอดได้เข้าถึงหนังสือเสียงได้ง่ายขึ้น เครื่องเล่นประกอบด้วยปุ่มควบคุมการเล่นด้านบน เล่นย้อนกลับ หยุดเล่น เลื่อนการเล่นไปด้านหน้า ย้อนกลับ และเซฟ ปุ่มตัวเลขด้านล่างในการกดรหัสและเลือกเมนู ปุ่มเพิ่มลดเสียงด้านข้าง งั้นเรามาเริ่มเล่นเครื่องเล่นหนังสือเสียง Library for the Blind กันเลย ยินดีต้อนรับสู่ห้องสมุดเพื่อคนตาบอด กด 1 เมื่อต้องการแตะบัตรสมาชิกหรือบัตรหนังสือ กด 2 เมื่อต้องการใส่รหัสสมาชิกหรือรหัสหนังสือ กด 3 เมื่อต้องการเลือกหนังสือที่น่าสนใจ กด 4 เมื่อต้องการเลือกหนังสือตามหมวดหมู่ กด 5 เพื่อฟังวิธีใช้ หรือกด 0 เพื่อฟังอีกครั้ง กรุณาแตะบัตรเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณให้นำบัตรออก เรื่อง ขนุนผู้ต่ำต้อย
พระอรหันต์ที่จำพรรษา อยู่ในชายคา
กรุณาใส่รหัสบัตรหนังสือ10 หลัก 0 0 0 0 0 0 0 0 0 5 เรื่อง พรจากพระนารายณ์ เลือกฟังหนังสือที่น่าสนใจ บาบูผู้ทรงความยุติธรรม มานพผู้ไม่เคยพบความสุข ขนุนผู้ต่ำต้อย Library for the Blind ยังมีเว็บไซต์สำหรับผู้ดูแลระบบในการจัดการและแก้ไขข้อมูลสมาชิกและข้อมูลหนังสือค่ะ